แน่จริงก็อย่ารักนะคะ ถ้าเธอพลาดจะเสียฟอร์มทันที
อ่ะอ่ะส่งโต๊ะแปด พี่แววเสร็จหรือยังออเดอร์เยอะมากเลยอะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เออ พี่สร้อยพี่มีคนมาขอพบเนี่ย
ใครถ้าเป็นคนมาขอสัมภาษณ์หรือเนียนมาขอสูตรเองนะบอกไปเลยว่าพี่ไม่ว่างคนพวกนี้นะพอรายการ on air จบก็แห่มากันใหญ่
เขาบอกว่าเขามีเรื่องด่วนจำเป็นต้องพบพี่เดี๋ยวนี้
เขาชื่ออะไรได้ถามมาหรือเปล่า
เขาชื่ออนวัตพี่อนวัต
คุณ
คือ
โอ้ยถ้ามันพูดยากนะก็ไลน์มาแล้วกัน
อ่ะเดี๋ยว
อะไรอีกอ่ะ ฉันไม่ได้มีเวลาว่างมายืนรอคุณหรอกนะจะพูดไม่พูดไม่พูดฉันจะไปแล้ว
โอเค พูดก็ได้ คือ ฉันดูรายการละลื่นรถตอนที่เขามาถ่ายที่ร้านเนี้ย แล้วฉันเห็นว่าหม่อมหลวงนรภัทรเขาดูปลื้มอาหารเธอมากเลยนะ
นี่คุณจะพูดอะไรกันแน่พูดมาตรงๆดีกว่าค่ะ
คือฉัน อยากให้เธอเอา อาหารแช่แข็งออร์แกนิกของ Star Frozen น่ะ ไปให้หม่อมเขาชิมหน่อย
อ้าว แล้วทำไมคุณไม่ไปเองล่ะคะระดับคุณเนี่ยน่าจะติดต่อหม่อมได้ไม่ใช่หรอ
คือฉันไปมาแล้วตามที่เธอแนะนำไง แต่หม่อมหาว่าฉันดีแต่ใช้เงินน่ะ ไม่มีจิตวิญญาณที่จะทำเพื่อผู้บริโภคเลย
แล้วทำไมคุณไม่อธิบายไปล่ะคะว่าคุณไม่ใช่เป็นคนแบบนั้น
ฉันยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยเขาก็เหวี่ยงใส่ฉันก่อนก็ไม่รู้ไปอารมณ์เสียอะไรมา แต่
เอออะไรอ่ะ
ขอบใจนะ ที่เธอ เชื่อว่าฉันไม่ใช่คนแบบนั้นนะ
อ๋อ ฉันก็พูดไปอย่างนั้นแหละ เออ มาเรื่องคุณต่อดีกว่าสรุปอะจะให้ฉันไปช่วยพูดให้เนี่ยนะ
อืม ได้ไหมล่ะ ถ้าเธอช่วยไปยืนยันนะ หม่อมเขาอาจจะใจอ่อนแล้วก็ ลองชิมดูก็ได้
ฉันไปให้ก็ได้ แต่บอกไว้ก่อนนะ ว่าหม่อมเขาไม่ได้พิศวาสอะไรฉันมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยผลจะออกมาเป็นยังไงขึ้นอยู่กับคุณแล้วก็อาหารคุณแล้วนะ
หม่อมครับ คุณสองคนนี้มาขอพบหม่อมครับ
สวัสดีค่ะหม่อม
สอนแล้วไม่จำเลยเธอเนี่ยฉันเป็นหม่อมหลวงไม่ต้องเรียกฉันว่าหม่อมคำว่าหม่อมเนี่ยนะเขาเอาไว้ใช้กับหญิงสามัญชนที่เป็นภรรยาของเจ้าฟ้าหม่อมเจ้าหรือว่าพระองค์เจ้าไม่ได้ใช้กับหม่อมราชวงศ์หรือว่าหม่อมหลวง
อ๋อ <laughs> งั้นสร้อยขอเรียกว่าอาจารย์แล้วกันนะคะ สร้อยจำได้ว่าอาจารย์เคยเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยมาก่อน
ก็ได้
อาจารย์ครับ อาจารย์จำผมได้ไหมครับ
ฉันไม่ใช่ปลาทองจะได้จำแป๊บๆแล้วก็ลืม นี่ มาด้วยกันเหรอ
อ๋อใช่ค่ะ สร้อยเคยทำงานที่บ้านคุณอนวัฒน์มาก่อนนะคะ
นี่ฉันบอกเอาไว้ก่อนเลยนะถ้าวันนี้เนี่ยจะมาเอาเงินฟาดหัวฉันให้การันตีอาหารของเธออีกเนี่ยฉันด่าลงโซเชียลแน่เอาให้เจ๊งไปเลย
ไม่ใช่ครับอาจารย์ คือครั้งนี้ผมไม่ได้มาจ้างนะครับ แต่ผมมาขอโอกาสให้อาจารย์ได้ชิมอาหารของผมดูสักนิดนึงนะครับ <laughs> อ่ะ นี่ครับ
ฉันไม่ทานอาหารแช่แข็ง
เอ่อแต่ในวันที่เร่งรีบอะอาหารแช่แข็งก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ
target ของผมคือไลฟ์สไตล์คนเมืองที่ดูเร่งรีบนะครับ <laughs> แต่นึกถึงสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญครับ และที่สำคัญนะครับ คุณค่าก็ยังอยู่ครบครับ
อาจารย์ลองชิมสักหน่อยนะคะ แล้วก็วิจารณ์ได้เต็มที่เลยค่ะ แต่ถ้าอาจารย์ไม่ชอบเนี่ยก็ด่าได้เลยนะคะ แต่ถ้าชอบก็ช่วยรีวิวแนะนำเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะนะคะ
เฮ้ย
ใจเย็นๆดิคุณ อาจารย์บอกว่าจะกินตอนพักอ่ะ นี่ก็จะเที่ยงแล้วเดี๋ยวก็รู้ผลแล้วนะ อืม มาแล้วคุณ
หม่อมให้เอาของมาคืนครับ
ขอบคุณนะคะ
เออว่าไงวิน เฮ้ยสร้อย ไอ้วินโทรมาบอกมีคนกดไลค์หน้าเพจบริษัทเยอะมากเลยอะจนมันงงไปหมดแล้วอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
เฮ้ยดูดิ
เฮ้ย กินหมดเลยอะ
เฮ้ยแป๊บนึง ฉันดูอยู่
เฮ้ยคุณนี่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 
เฮ้ย
ดูคอมเมนต์ดิ
ที่คนกดไลค์เยอะอะ เพราะหม่อมแกถ่ายรูปลงไอจีให้ไง เฮ้ย เฮ้ยไหน
แต่ละคนเม้นแต่ละคนเม้น น่ากินจัง นี่เดี๋ยวไปซื้อกินตามเคยกินแล้วแต่แพงหน่อย
เฮ้ย เออ
นี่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 
ฮะ
ไปไลค์เพจ Star Frozen แล้วไม่พลาดแน่นอนอุ้ยคุณ
สุดยอดเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปคุณรัตนาครับ นัดประชุมด่วนเลยนะครับผมจะจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้าครับ เฮ้ย
นี่ดูกล่องนี้กล่องนี้
ดูดิ
อาหารหน้าตาดีอร่อยกว่าที่คิดแต่ปริมาณน้อยไปหน่อยเลยไม่ค่อยอิ่มวันหลังก็เอาเมนูใหม่ๆมาให้ชิมอีกแล้วกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่บูธนะคะ Star Frozen ของเรานั่นเองนะคะ ลูกค้าค่ะเดินผ่านไปผ่านมานะคะ แวะเข้ามาลองชิมรสชาติก่อนได้ค่ะ คุณน้องค่ะ คุณน้องเสื้อลาย
ยอดขาย Product ตัวใหม่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ละตัวเนี่ยมียอดใกล้เคียงกันค่ะ
อ่ะ คุณรัตนาครับ อย่าลืมบอกฝ่ายขายนะครับว่าให้มาเจอผมด้วย
ได้เลยค่ะ
คุณวาย คุณวายคะ
คุณวายคะ
จริงก็อย่ารัก
ฉันรู้ได้ยังไงอะว่าตาวายไม่สบาย
หล่อนกลับไปเพราะป้าแก้ว แน่นะ
เป็นเก่งคนอย่างเธอน่ารักฉันน่ะอ่านข่าว เจอเธอต้องสายหัว